กรรมาธิการที่สงวนความเห็นมีท่านพลเอกทวีสอดส่องนะครับ สมาชิกผู้แปรยติมีท่านขจิตชัยนิคมขอเชิญกรรมาธิการที่สงวนความเห็นครับท่านทวีสอดส่องครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับผมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติในฐานะกรรมาธิการ ในมาตราห้า ผมถือว่ามีความสำคัญนะ อยากจะกลับเรียนเนื่องจากว่า จะระบุเรื่องงบประมาณ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านเนี่ย จะไปจ่ายอย่างไรจะไปใช้จ่ายอย่างไร ผมเห็นว่าในการเขียนมาตราห้าเนี่ย เป็นการเขียนขยายอำนาจ เราของเราที่ถูกบรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญซึ่งในรัฐธรรมนูญเนี่ย ในเรื่องการเงินเรื่องงบประมาณวินัยการเงินการคลังเนี่ย เราต้องดำเนินการอย่างเคร่งครัด ในมาตราห้าที่เขียนขยายอำนาจก็คือว่า ให้กระทรวงการคลังมีอำนาจสั่งจ่ายเงินแผ่นดิน ตามรายการและจำนวนที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัตินี้ หรือ ตรงนี้คือการขยายอำนาจนะครับ ตามที่สำนักงบประมาณ จะได้จัดสรร หรือตามที่ จะได้มีการโอนเปลี่ยนแปลงตามกฎหมาย การไปขยายอำนาจให้ผอ.สำนักงบประมาณหรือสำนักงบประมาณ ไปจัดจัดสรรเนี่ย ผมถือว่า มาตรานี้เป็นการขัดรัฐธรรมนูญเพราะกฎหมายรัฐธรรมนูญเราเป็นกฎหมายสูงสุด และรัฐธรรมนูญได้เขียนในเรื่องของวินัยการเงินการคลัง ไว้ เรื่องงบประมาณไว้ในมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบ ซึ่งจะระบุว่า รายจ่ายแผ่นดินจะกระทำได้เฉพาะที่อนุญาตไว้ในกฎหมายว่าด้วยงบประมาณรายจ่าย เขาจะใช้ช่องนี้เพื่อจะเหมือนเราตีเช็คเปล่าไปให้ผอ.สำนักงบประมาณ และวรรคต่อมาก็คือว่าด้วยกฎหมาย วิธีการงบประมาณหรือด้วยกฎหมาย ว่าด้วยการโอนงบประมาณ กฎหมายว่าด้วยเงินคงคลัง หรือกฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลัง อันนี้คือ รัฐธรรมนูญได้บัญญัติไว้อย่างชัดเจนแล้ว การที่เราไปขยายอำนาจ ให้ สำนักงบประมาณสามารถโอนได้ผมถือว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ ไม่ชอบด้วยกฎหมายผมอยากจะกราบเรียนว่า เมื่องบประมาณได้ผ่าน การอนุมัติทำเป็นกฎหมายแล้ว เราต้องการให้ กฎหมายฉบับนี้ ไปถึงมือประชาชนหรือตามที่พวกเราได้คณะกรรมาธิการหรือประชาชนเนี่ยได้มาพิจารณาแต่เมื่อเปิดอำนาจให้สำนักงบประมาณโอนเปลี่ยนแปลงได้จึงเป็นเรื่องที่ไม่สมควร อย่างยิ่งและถือว่าเป็นการขัด ต่อรัฐธรรมนูญ และที่สำคัญที่สุดเรามีกฎหมายวินัยการเงินการคลังกฎหมายวิธีงบประมาณ ทำให้กฎหมายเล็กทำให้ ตัว สำนักงบประมาณเนี่ยใหญ่กับกฎหมายรัฐธรรมนูญ ผมอยากจะกราบเรียนมีข้อมูลนะครับคือ เราพบว่า ในงบประมาณปีผ่านๆมา เมื่อสตงได้ไปตรวจงบการเงินเนี่ย เราจะเห็นว่างบจำนวนมาก ถูกใช้จ่ายโดยสำนักงบประมาณและนายก ยกตัวอย่างเดี๋ยวอาจจะมีการพูดไปก็คือ งบของกองทัพ หรืองบกลางเนี่ย เราจะพบว่า ได้โอนมาให้กองทัพเนี่ย จำนวนมากก็โดยใช้ช่องทางนี้ เช่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อย่างกองทัพบกเนี่ย มีงบกลางโอนมา สี่หมื่นสามพัน ล้าน หกสิบเอ็ด สี่หมื่นสี่พัน ล้าน หกสิบสอง สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้าน หกสิบสาม สี่หมื่น สี่พัน ล้าน เมื่อเราเอา งบการรักษาพยาบาลหรือบำเหน็จบำนาญซึ่งก็มีประมาณหมื่นกว่าล้าน การที่เอางบฉุกเฉินหรืองบ กลางเอามาโอนให้หน่วยงานลักษณะนี้ก็คือใช้ช่องของกฎหมาย อยากจะกราบเรียนว่ากฎหมาย วินัยการเงินการคลัง และกฎหมาย วิธีงบประมาณเนี่ยออกในยุคที่บ้านเมืองไม่เป็นประชาธิปไตย เราจะเห็นมีหลายมาตราผมก็คิดว่าพอเพียงแล้วที่สำนักงบประมาณจะไปใช้ช่องนั้น แต่ไม่ควรที่จะมาเขียน ยกเลิกรัฐธรรมนูญหรือเขียนทำตัวเองให้ใหญ่กับรัฐธรรมนูญผมจึงไม่เห็นด้วยกับมาตรานี้จึงขอสงวนและก็ขอแปรยติว่า ให้ กระทรวงการคลังมีอำนาจสั่งจ่ายเงินแผ่นดิน ตามรายการจำนวนที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัตินี้ ตามที่ เป็นไปตามรัฐธรรมนูญกฎหมายว่าด้วยวิธีงบประมาณหรือกฎหมายว่าด้วยการโอนงบประมาณหรือกฎหมายว่าด้วยเงินคงคลังหรือกฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการวินัยการ การเงินการคลังของรัฐแค่นั้นพอครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ
เสนอแก้ไข ร่างรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยครับ
ผมอยากฝากพรรคประชาชาตินะครับให้อยู่ในหัวใจพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
เราภูมิใจ แม้เราจะเหนื่อยมากน้อยแค่ไหน เราก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด
เราต้องทำงานด้วยความเข้มแข็งตราบเท่าที่เรายังมีโอกาสลมหายใจสู้อยู่ในรัฐสภา เพราะพรรคประชาชาติคือพรรคของพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า การทำงานของเราที่จะทำให้ประชาชนไว้วางใจมากยิ่งขึ้น